ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จ่ายเงินสมทบได้แล้วที่ตู้บุญเติม จ่ายสะดวกได้ทุกที่ ไม่ต้องเสียเวลาต่อคิว หน้าจอที่หนึ่ง เลือกจ่ายบิลและจ่ายสินค้า หน้าจอที่สอง กดปุ่มยืนยันเพื่อทำรายการ หน้าจอที่สาม เลือกเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หน้าจอที่สี่ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นกดปุ่มยืนยัน หน้าจอที่ห้า กดปุ่มยินยอมเพื่อทำรายการต่อไป หน้าจอที่หก ใส่หมายเลขบัตรประชาชนผู้ประกันตน จากนั้นกดปุ่มยืนยัน หน้าจอที่เจ็ด แสดงข้อมูลของผู้ประกันตน ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง จากนั้นกดปุ่มยืนยัน หน้าจอที่แปด ขั้นตอนนี้สามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายกี่เดือน สามารถชำระสูงสุด สิบสาม เดือน เลือกจำนวนงวดเดือนที่ต้องการชำระ จากนั้นกดปุ่มยืนยัน หน้าจอที่เก้า แสดงข้อมูลและจำนวนเงินที่ต้องชำระ จากนั้นกดปุ่มยืนยัน หน้าจอที่สิบ ใส่เงินตามจำนวนที่ต้องจ่ายให้ครบ จากนั้นระบบทำรายการสักครู่ หน้าจอที่สิบเอ็ด สรุปรายการชำระเงิน เงินคงเหลือ และรอรับ เอส เอ็ม เอส การทำรายการ เอส เอ็ม เอส จะส่งถึงผู้ทำรายการทันที หลังจากทำรายการเสร็จที่หน้าตู้บุญเติม ผู้ประกันตนที่ไม่สะดวกเข้ามาชำระเงินสมทบมาตรา สี่สิบ ที่สำนักงานประกันสังคม วิธีชำระผ่านตู้บุญเติมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สำหรับคลิปนี้หากดูแล้วไม่เข้าใจ คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ